มาครับผมคลิปนี้มีน้องๆขอมานะพี่ครับพี่ครับเอาคัน ul ตกหน้าดินให้ดูหน่อยครับพี่จัดให้นะและพี่ก็ไปจัดคันมาใหม่ด้วยเป็นไงแบบนี้ใช่คัน ul ไหมครับน้องๆเป็นคันสองท่อนนะราคาร้อยกว่าบาทไม่ถึงร้อยห้าสิบนะครับสำหรับคันนี้ไม่ สวยจัดเหนียวด้วยวะเดี๋ยวงัดตัวใหญ่ให้ดูไปเกี่ยวเหยื่อ ไปแบบนี้แหละหมานโยนเบาๆยังไงก็ไปไกลนะสำหรับคันตัวนี้ รอคันสั่นวัด คันสั่นคันสั่นมีตัวตอดแล้ว เฮ้ย วัดหรือโอ้โหไม่อยู่ แหมวัดแรงเกินพิกัด ไปโยนใหม่โยนใหม่ตรงที่เดิมเลย เฮ้ยตอดตอดว่ะ ลากแล้วครับลากมาแล้ว วัดเลยเรียบร้อยอื้อหือ โอ้โหมีไซส์นะครับ เป็นไงล่ะหมานจัดครับคัน ul คันใหม่ของเรานะ เก็บนะครับตัวนี้ไป ไปกันต่อ กำลังหมานเลย รอคันสั่นๆสักหน่อยวัด สั่นๆนะสั่นๆอีกแล้ว วัดเลยเรียบร้อยตัวใหญ่ครับ คันโกงอื้อหือ เอาเอา เสือเด้อเฮ้ยคุณนึกว่าปลาเฮียกิ่งไม้แม่ง ไป ลุยต่อไปเกี่ยวเรียบร้อยเหมือนเดิม ไปแล้วไปแล้ว ตึงแล้ววัดเลยเรียบร้อยโอ้โหลูดไม่อยู่อ่ะมันยังไม่ได้กลืนเลยเฮ้ย ตอดตอดอีกแล้วนะตอดอีกแล้วนะดูปลายสายดูปลายสาย คืนหรือยัง วัดเลยโอ้โหเฮ้ยโยนไปใหม่ปล่อยมันกินยาวๆเลยรอบนี้ เก็บสายตึงๆนะเช็คเช็คนี่สั่นดึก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 วัดเรียบร้อยไม่เหลือ เริ่มเงียบแล้วนะรอนานแล้วเกือบชั่วโมงแล้วยังเงียบจ้า เฮ้ยสายวิ่งสายวิ่งเห็นไหม ไหนขอวัดดูหน่อยสิ อือโอ้โหเฮ้ย ไม่อยู่อ่ะมันคาย